สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับประโยชน์ของการเจริญสติภาวนาเนี่ยต้องบอกว่ามีอานิสงส์เนี่ยสูงกว่านะการให้ทานแล้วก็สูงกว่าการรักษาศีลนะครับเพราะการเจริญสติภาวนาเนี่ยอันนี้คือเรียกว่ากำลังขึ้นสู่ยอดนะครับในพุทธศาสนานะก็คือสูงสุดนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิหรือว่าการเจริญวิปัสสนานะครับนะก็เรียกว่าเป็นยอดในพุทธศาสนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราเจริญสติภาวนาเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจจิตใจตัวเองมองเห็นการทำงานของจิตใจตัวเองนะรู้ว่าจิตตัวเองดีหรือร้ายนะประกอบด้วยกุศลอกุศลนะซึ่ง มันก็จะมีทั้งสองส่วนนั่นแหละครับนะสำหรับคนทั่วไปนะมนุษย์ปุถุชนทั่วไปก็จะมีทั้งกุศลอกุศลนะเว้นแต่ว่าเราเจริญสติภาวนานะในอริยมรรคมีองค์8ประการจนบริบูรณ์นะก็จะบรรลุมรรคผลเมื่อบรรลุมรรคผลก็จะสามารถละกิเลสนะจากหยาบกลางละเอียดได้ในที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราเจริญสติภาวนาเราก็เห็นจิตเห็นใจตัวเองนะอ๋อจิตมนุษย์เป็นอย่างนี้นะจิตมารเป็นอย่างนี้นะจิตเทวดาเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยเกิดนะความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะนะถ้าปัจจุบันเนี่ยนะเราเป็นเทวดานะสมมุตินะเทวดาที่เป็นกายทิพย์อะนะที่เราได้ยินได้ฟังมานะเราก็จินตนาการนะว่าเอ๊ะถ้าปัจจุบันเราเป็นเทวดาเนี่ยนะ แล้วเราจะช่วยมนุษย์ไหมอันนี้น่าคิดนะ คำว่าเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยคือเรามีกายทิพย์นะไม่ได้เป็นกายหยาบอย่างมนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเทวดาล่ะไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่อยู่บนพื้นดินนะหรือว่าเทวดาที่อยู่ในอากาศนะในภพภูมิที่สูงกว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ยนะครับ คำถามคือถ้าผมเป็นเทวดาจะช่วยเหลือมนุษย์ไหมนะท่านคิดว่ายังไงฮะนะถ้าเราเป็นเทวดาช่วยเหลือมนุษย์ไหมบางท่านบอกต้องช่วยสิว่ามนุษย์ลำบากนะบางคนบอกไม่ช่วยสิเพราะมันเป็นชะตากรรมของมนุษย์ใช่ไหมนะก็มานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะนะขนาดเราเกิดเป็นมนุษย์นี่เรายังลำบากเลยนะเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้โหเรายังเจอนะบางทีคนชั่วคนร้ายนะหรือว่ามารนี่เบียดเบียนเลยนะยังเจอวิบากกรรมเล่นงานเลยนะเพราะชีวิตมนุษย์นี่มันไม่ได้สุขสบายนะก็นี่คือสิ่งที่พระเจ้านะตรัสบอกตรัสสอนแล้วนะว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากลำบากนะการเกิดเป็นมนุษย์พุทธศาสนาก็ยากลำบากก็คือการเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ง่ายการดำรงชีวิตอยู่ในความเป็นมนุษย์ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมีร่างกายหยาบนะมันมีเกิดแก่เจ็บตาย แล้วมันก็มีวิบากกรรมนะยามที่ชีวิตมันเจอวิบากกรรมฝ่ายบาปเล่นงานนะเจออุปสรรคปัญหาเจอมารผจญนะเจอเจ้ากรรมนายเวรนะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนี่แหละนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวนะเพื่อนพ้องนะครับหรือคนในสังคมนี่แหละนะครับที่อาจจะเบียดเบียนเราได้นะมันเป็นวิบากกรรมอย่างเงี้ยนะคำถามคือถ้าเราเป็นเทวดาเราจะช่วยคนเหล่านี้ไหมนะ ก็ทำให้ผมฉุกคิดนะเมื่อเรามีความคิดว่าถ้าเราเป็นเทวดากับมุมมองที่เราเป็นมนุษย์ในขณะนี้ที่เราพบเจอความยากลำบากอุปสรรคปัญหานะเจอวิบากกรรมต่างๆ ผมนั่งมองว่า จริงๆถ้าเราเป็นเทวดานะมองในมุมกลับกันเนี่ยนะถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเอ๊ะอะไรที่เราควรได้ ก็ไอความยากลำบากนี่แหละทำให้เรามีเกิดบารมีเพราะกลายเป็นเทพเทวดาเนี่ยมันไม่ได้เจอความยากลำบากแบบมนุษย์นะ การเจอความยากลำบากแบบมนุษย์เนี่ยนะเกิดแก่เจ็บตายด้วยนะเราก็เจอโอ้โหวิบากกรรมนะเจอเจ้ากรรมนายเวรนะเจอมารผจญเนี่ย อุปสรรคปัญหาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องท้าทายนะถ้ามนุษย์คนไหนเนี่ยนะลงมา ฝ่าภารกิจต่างๆเหล่านี้ไปได้ฝ่าวิบากกรรมต่างๆเหล่านี้ไปได้นะ ผมมองว่าทำให้บารมีเขาเพิ่มมากขึ้นนะ ไม่ว่าเป็นการเสียสละได้นะทานบารมีนะความดีศีลบารมีนะครับการแก้ไขปัญหานะด้วยความอดทนใช่ไหมขันติบารมีด้วยความเพียรวิริยะบารมีด้วยความตั้งมั่นแน่วแน่นะครับด้วยสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีนะครับด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะต้องการให้ผู้อื่นมีความสุขนะเมตตาบารมีนะครับ ด้วยความปล่อยวางได้นะเวลาเจอคนชั่วคนร้ายเบียดเบียนอุเบกขาบารมีนะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยปัญญาบารมีใช่ไหมแล้วการที่นะ จะสามารถทำนู่นนี่นั่นต่างๆได้เนี่ยนะครับก็เรียกว่านะเป็นการเพิ่มพูนบารมีทั้งสิ้นในการแก้ไขอุปสรรคปัญหา เพราะนั้นถ้ามองในมุมกลับกันถ้าผมเป็นเทพเทวดาเนี่ยนะผมจะช่วยเหลือมนุษย์นะที่เจอวิบากกรรมแล้วทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นเนี่ยผมจะช่วยเขาทำไมใช่ไหมก็แปลว่าไปทำให้เขาไม่ได้บารมีอะสินะแต่ถ้าเป็นเทพเทวดาเนี่ยเราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยเราจะช่วยเหลือในแง่ไหนเราก็ควรจะช่วยเหลือคนดีสิใช่ไหมคนดีที่เขา บำเพ็ญบารมีเนี่ยนะศีลบารมีทานบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีปัญญาบารมีเมตตาบารมีเราก็ช่วยเขาสิใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ช่วยเขาไม่ให้เขาเพิ่มบารมีนะแต่ช่วยเขาในการปกป้องคุ้มครองเขาเนี่ยไอ้ยามที่มันมีภัยไงอย่างเช่นอุบัติเหตุนะอย่างเช่นถึงกับเรื่องของชีวิตเขาอะนะอุบัติเหตุต่างๆอย่างประเภทภัยต่างๆเนี่ย ถ้าเราช่วยเขาให้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อบำเพ็ญบารมีเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กว่านะส่วน เขาเป็นคนดีอยู่แล้วนะเขาเกิดมาเขาได้บารมีเพิ่มจริงๆก็นั่งหน้ายินดีกับเขาที่เขาสามารถฝ่าวิบากกรรมต่างๆด้วยความอดทนด้วยความภาคเพียรพยายามด้วยสติปัญญาถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องแยกประเด็นนะครับเทพเทวดาจะช่วยเหลือมนุษย์ที่ดี ที่บำเพ็ญบารมีนะก็คือช่วยปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายนั่นแหละจากอุบัติเหตุจากอุบัติภัยนะภัยธรรมชาติต่างๆนานานั่นเองนะครับนอกนั้นให้เขาบำเพ็ญบารมีไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ